คนหล่อคนสวยดอกดินแต่งตัวแบบนี้นะครับพร้อมด้วย น้องเบลนะครับและก็น้องเต๋า ทั้งสามคนนี้ไม่เคยออกรวมกันเลยครับคืนนี้ ไม่น่ามาอยู่ด้วยกันได้เป็นเพราะอะไรครับพี่น้อง
นี่เราเล่นเรื่องอะไรอ่ะ ลำเป็นคนไข่ดันบวมเลย เนี่ยเนี่ย
เออ
มันจะ โอ๊ย เอายังไม่สุดไปอีกหน่อยนึง คุณเล่นกับโนราปะเนี่ย
โอ้แลบลิ้นด้วย
สุดยอด
แม่สาว บางโพ
เฮ้ย
อะไร ก็ไปพลาดเขามาขนาดนี้กูไปนอนไป
โจรเป็นโจร
เป็นโจร
เอาไหม
เออโจร
กราบหลวงพ่อยิ้มเออ เงอ เงอ
นี่ถ้าสะอึกก็ไปกินน้ำไป
กราบหลวงพ่อยิ้มสามครั้ง ให้ผมดังดีเด่น
เชียร์
นี่พึ่งชาแปดแม่โปรดใจเย็นๆดิ้นได้มาเล่นถวาย นักเลงขาใหญ่ยังไม่กล้ามาข่มเพราะเกรงทรงผมลากใส
สุดยอด
เงอ
ไม่ต้องเออ
จริงๆนะจ๊ะ
เขารู้แล้ว ขยันร้องซะด้วย
ตอนไม่จบสักที
นี่ถามจริงๆเลยเราเล่นเรื่องอะไรกันเนี่ย
ทำไม
พ่อกับใครเนี่ย
อ้าวกูนี่ขุนโจรหน้าสิ
หน้าสิ
อ้าวโอ้
ใส่กระโปรงเป็นไอ้ควรยืนขายพระเลย
เดี๋ยวกูมา
ไปรับรางวัลก่อนพ่อ นับวันจะปีใหม่ข้าจะบ้าเลย
เย็นทำไมพ่อ ดูชอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องเต๋าน้องเต๋าฝั่งนู้นด้วยน้องเต๋า ครับครับผมขอบพระคุณมากครับ
ไปรอสักครู่นะครับ
ขอบคุณแม่น้องเล็กครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แถวย่านบ้านนี้ ใครไม่รู้จักกูนะคุณโจรหน้าสิง กองโจรกูนี่พวกมึงก็รู้ดี
ดอกดิ
นะไอ้ลูกชาย
ครับพ่อ
อีแม่
พ่อไปรับรางวัลค่ะ
อีแม่
ขอบใจ เดี๋ยวมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เงินกำลังสะพัดขอบคุณมากครับ บางท่านถามว่าวันนี้เราเล่นเรื่องอะไรผมก็ตอบไม่ได้ดูเขาแต่งตัวแล้วกันนะ จะตอบถูกได้ไงเล่นเรื่องอะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ซาร่าด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ
รอสักครู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
น้องเต๋ากับดอกดินรับรางวัลด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณซาร่าครับ
นี่ตูดไม่ต้องแอ่นขนาดนั้นหรอก
ขอบคุณครับ
ใครเขาจะเกรงกลัวแกเนี่ยพ่อ
อ่ะ
นับวันเริ่มแต่งตัวเป็นลิเกบ้าเข้าไปแล้วแกเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สาวครับ ขอบคุณครับ
บอกเขาให้เข้าใจเลยเราเล่นเรื่องกงกรรมนะไม่ใช่องคุลิมานนะ
เออ
โน่นโน่นฝั่งโน้นด้วยฝั่งโน้นด้วยพ่อ
ฝั่งโน้นด้วยจ้ะ
ผมรอสักครู่ครับ
หายเป็นโจรแล้วไปยืนเลย
มันเป็นท่าเดินของเขา
เออ
ขอบคุณครับ
เราเป็นโจรด้วย
เขาเป็นโจร
โน่นคุณโจรหน้าสิง
เออ
เรา และมึงชื่ออะไร
กูลูกหน้าสิงชื่อว่าหน้าสวย
เออ
มึงอ่ะ
หน้าใส
ชื่อหน้าใสด้วย
ชื่อเสือก
ไอเสือก
อะไร
ไอหน้าสวย
ฮะ
ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดลงไปอะไรของมึงวะฮะ
ก็อยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่แกจะเลิกเป็นโจรสักที
อ้าว
เมื่อไรกูจะเลิกเป็นโจร
ใช่
ถ้ากูเลิกเป็นโจรแล้วมึงจะแดกอะไรกัน
อ้าว
คนพ่อคนแม่กูบรรพบุรุษกูนี่นะก็เป็นโจรมาหาเลี้ยงกูมา โตจนมีกินทุกวันนี้ แล้วมึงจะมาให้กูเลิกเป็นโจรได้ยังไง
ก็ไม่ไม่ได้ก็กลัวสักวันหนึ่งแกจะโดนเจ้าทรัพย์ดักยิงก็ตายสิ
มันไม่เกี่ยวกันหรอกคนเราเมื่อถึงคราวตายมันก็ตายแล้วเว้ย
ครับ
แต่ข้อสำคัญที่สุดเลย
ทำไมพ่อ
เมียกูที่กูมีอยู่ทุกวันเนี่ย
เออ
แหมมันน่าเจ็บใจเหลือเกิน
ทำไมล่ะพ่อ
วันวันไม่ทำงานทำการเลยดูสิเนี่ยต้องโจรเราลุกจากกระดังหนู
และแกพูดอย่างนี้แกหมายความว่าไงแกอยากได้ล่ะ
กูอยากมีเมียเพิ่ม
เอ๊ะแกนี่งานไม่หาหาแต่เรื่องแม่ยังอยู่ทั้งคนแกจะมีเมียเพิ่ม
อ่ะ
บ้านแกแตกไงเรา
มึงกลัวแม่
ก็กลัวสิ
เฮ้ยแต่กูไม่กลัว
แกไม่กลัว
เดี๋ยววันนี้กูตั้งใจจะออกปล้น
อ่ะผมไปด้วยพ่อ
ถ้าเจอเจ้าทรัพย์ผู้ชาย
เอาไง
ข้ามันทิ้งและปล้นทรัพย์มา
เออ
ถ้าเจอผู้หญิง
อืม
จับมาเป็นเมียพ่อ
ตามนั้นเลยพ่อเลย
ป่าป่าขา
เดี๋ยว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  ฮะ มหาโจรเหี้ยอะไรร้องป่าขา
แกโจรอยู่นี่มัน
พ่อ อย่าบ้าให้ร้องมันโหดหน่อยดิ
ก็คนที่เราจะไปปล้นเนี่ยมันก็ต้องระดับป๋าระดับเสีย
อ๋อระดับป๋าระดับเสีย
เออแล้วกูร้องผิดตรงไหน
อ่ะร้องป๋าขา
เออ
จัดไปพ่อ
ป๋าป๋าขา วันนี้ป๋ามากี่คนป๋าป๋าขา ขอนั่งด้วยคนได้ไหมยอดป๋าใจดีมาทุกทีเพราะอะไร ถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้กี่พวง
ใครจะกลัวกูเนี่ย
ป๋าป๋าขา ป๋าป๋าป๋าไปดีกว่า
เอา
เอาไปแล้วเหรอ
ติดตามรับชม